สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาทำความสะอาดของบอร์ดเวลโปรกันนะครับอาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะ ก็พอดีว่า เจ้าของส่งบอร์ดมาให้ผมซ่อมเนี่ย ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาคจ่ายไฟนะครับ ผมก็เลยจะทำความสะอาดบอร์ด แล้วก็นานๆทีครับได้ทำแล้วก็ทำคลิปเก่าไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีในการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เคยทำไปอยู่รอบนึงก็มีดราม่าผมอยู่ว่าทำไมต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ ลองดูนะ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ เปิดน้ำเข้าไปเลยนะครับ เปิดน้ำเข้าไปเลยนะ มานี่เลยนะครับ หลายคนบอกว่าใช้น้ำเปล่าได้เหรอ บอร์ดพวกนี้ถูกน้ำได้ไหม ก็ต้องเรียนว่าถูกได้ครับ แต่ว่าเราต้องทำให้แห้งเท่านั้นเองนะครับ บอร์ดนี้ก็ไม่ค่อยสกปรกมาก แต่ว่ามีคราบมีรอยอย่างนี้นะครับ บางทีเราก็ ทำได้สะอาดเลย บางทีมันก็ไม่สะอาดมากนะครับ แต่อย่างน้อยๆพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยก็หายนะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย พอน้ำใส่ เอานี่เลยนะครับ นี่เลยนะ เนี่ย อันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ แต่ก็ไอ้นี่เลยผงซักฟอกนี่แหละครับ ก็ลองมาหลายแบบแล้วนะครับ ก็ช่างรุ่นเก่าๆนี่ที่พาผมทำก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้นะ เราก็จัดการอย่างนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ ค่อยๆขัดถูๆไปแช่ๆไว้หน่อยนะครับ ถ้าเป็นฝุ่นเยอะก็จะ ออกนะครับ แต่บางทีก็มีคราบ ใช้ทินเนอร์ได้ไหม ถ้าเป็นบอร์ดเครื่องเชื่อมนี่ใช้ทินเนอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเคลือบมา เขาจะเคลือบวานิชหรือเคลือบน้ำยาอะไรต่างๆมานะครับ ก็สรุปก็คือจะเละนะครับ ถ้าโดนทินเนอร์กัดบอร์ดจะเละเลย งานเข้าเลยครับ หนักหนักกว่าเดิม ก็เราต้องทำความสะอาดเป็นเฉพาะจุดๆไปนะครับ เราก็ประมาณนี้นะ ทำความสะอาดไปนะครับ ต้องเป่าให้แห้งนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนี้เราก็เป่าให้แห้งเลยนะครับ อันนี้ก็จะ เบาๆด้วยนะครับ เราก็ดูบอร์ดเราด้วยว่าบอร์ดเราเนี่ยช้ำมาไหมมีลักษณะ ก็คือว่า เป็นสนิมมาไหมนะครับ บางทีทำไปหนักกว่าเดิมนะ เพราะว่าขาเขาหักครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะ เราต้องตรวจสอบด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะสะอาดนะ แต่ก็ ทำคลิปใหม่หน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปเก่าๆเนี่ย หลายท่านเข้ามาไม่ไปดูนะครับ ไม่ไปดู ไม่ย้อนดู แล้วก็มีถามว่า ทำความสะอาดยังไงนะครับ แล้วผมก็หาไม่เจอด้วย เพราะว่าคลิปเดิมผมมันเยอะมาก บางทีผมก็หาไม่เจอนะครับ นี่เลยนะ รู้สึกอันนี้จะไม่ออกนะครับ อันนี้เป็นรอยนะ เป็นรอยไหม้หรือเป็นรอยอะไรต่างๆ บางทีคราบเขม่าครับ คราบเขม่าทำให้ ระบบไฟฟ้านี่หรือว่ากระแสไฟนี่เขากระโดดหากันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำให้สะอาดเลยนะครับ อาจจะ ล้างน้ำแล้วก็ใส่ผงอีกรอบนึงนะ เนี่ยผมล้างเสร็จนะครับ ล้างน้ำธรรมดานี่แหละ สรุปคือเป่าให้แห้งครับ มันไม่มีอะไรมาก ถ้าแห้งเสร็จก็จบเท่านั้นเองนะครับ อาจจะตากแดด ไดร์เป่าผมหรือ อะไรก็ตามนะครับ ทำให้แห้ง โอเคก็ สะอาดขึ้นหน่อยนึงนะครับ เงาวาวขึ้นหน่อยนะครับ ผมก็จะอีกสักรอบนึง สะอาดมากหรือน้อยนะครับ เราก็ดู ตรงไหนนะครับ เมื่อกี้ครั้งแรกใส่เข้าไปนี่ไม่ค่อยมีฟองนะ ถ้าครั้งที่สองนี่ฟองเยอะขึ้นมาก็แสดงว่าเขาสะอาดนะครับ เขาสะอาดขึ้นกว่าครั้งแรกนะ ทำบ่อยๆเราก็จะค่อยๆสังเกตไปนะครับ เนี่ยครั้งนี้ค่อนข้างจะสะอาดมากกว่าเดิมนะ แล้วก็มีฟองขึ้นนะครับ ครั้งแรกนี่มีดินอยู่ ฟองก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ก็ฟองจะเป็นสีดำๆ อันนี้เป็นฟองสีขาวแล้ว ก็สะอาดแล้วนะครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้เท่านี้แหละ ประมาณนี้นะครับ ทำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ล้างให้แห้งแล้วก็ ใช้ไดร์เป่านะ หรือไม่ก็ไปผึ่งแดดให้แห้งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดูนะ ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ยังเปียกอยู่นะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ สำคัญที่สุดหลังจากที่ทำความสะอาดแล้ว ผมก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ไดร์เป่านะ ใครไม่มีก็ตากแดดนะครับ แล้วก็อีก2วันค่อยมาซ่อมแล้วกัน แต่ยังไงถ้าตากแดดนี่บางทีหรือไม่ก็ผึ่งไว้เฉยๆนี่ ก็จะอยู่ในซอกในส่วนลึกตรงนี้ยังมีหยดน้ำเกาะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามเป่าให้แห้ง พยายามหาอะไรเป่านะครับ หรือไม่ก็ตากแดดให้เยอะๆนะครับ ผึ่งแดดให้มากๆเลยนะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญจะช็อตไม่ช็อตอยู่ในส่วนนี้นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เป่าเรียบร้อยนะครับ เป่าเรียบร้อยแล้วก็ค่อนข้างจะแห้งนะครับ แต่ว่าก็ยังมีในส่วนนี้นะที่ไม่สะอาดนะครับ ที่ไม่สะอาดนะ ก็เราอาจจะลองใช้ทินเนอร์นะครับ คราวนี้ที่ผมบอกว่าไม่ควรใช้ทินเนอร์นะ ก็เราก็จะใช้ทินเนอร์เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ คราวนี้ลองดูนะ ที่ผมไม่สบายใจก็คือจะมีคราบดำๆตรงนี้ครับ เป็นรอยไหม้ไหมนะครับ เนี่ยเราก็ลองใช้ทินเนอร์ ดูนะครับ บางบอร์ดเขาจะเคลือบมาหนาเลยนะครับ ก็ลองดูก่อนว่าเขาเกิดอะไรตรงนี้นะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่อาจจะมีรอยไหม้ของซีหรือว่าเคยเปลี่ยนซีไปแล้ว ก็ลองทำความสะอาดดูนะครับ ได้เป็นบางจุดเป็นจุดไปนะครับ เห็นมีรอยดำขึ้นมานะครับ อาจจะเอาไปล้างน้ำอีกรอบก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ไม่มีรอยไหม้อะไรนะครับ ก็ใช้ทินเนอร์ทำความสะอาด ก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะทำมากน้อยขนาดไหน บางทีผมก็ใช้เนี่ยครับ cotton bud สำลีนะ เช็ดไปนะครับ ก็ จุดที่สงสัยเท่านั้นเองนะครับ ที่สงสัยนี่บางที ที่ทำก็คือเขามีรอยคราบดำๆผมกลัวเป็นเขม่านะครับ เป็นเขม่านะ เวลาทำงานเท่านั้นเองนะครับ เวลาไฟเขาเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นไฟไฮโวลต์นะครับ เป็นไฟความถี่สูงอยู่ อาจจะกระโดดหากันมีปัญหาได้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็หลายท่านถามว่าทำไมไม่ใช้ทินเนอร์ไปเลย บางทีบอร์ดเขาเคลือบมาครับ เคลือบมาแล้วแต่บอร์ดแล้วแต่รุ่น พอใช้ทินเนอร์ไปก็ไอตัวที่เคลือบกันฝุ่นกันอะไรก็ลดทอนลงไปคุณภาพคุณสมบัติ ก็หายไปนะครับ อ่ะ ก็ได้อยู่นะครับ แบบนี้ก็ได้อยู่นะ เนี่ยอย่างนี้ได้แล้ว นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ยังไม่สะอาดมากก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าตามปกติของเขานะครับ ก็คือทำความสะอาดแบบที่ผมทำแล้วไม่ได้ก็ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ หรือจะใช้น้ำยาพิเศษต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้นะ อันตรงไหนที่ดูจะน่ากลัวเสี่ยงจะช็อตอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกสักรอบนึง ให้เก็บรายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับ เราก็ดูทั่วไปครับ แต่ดูลักษณะบอร์ดแล้วเนี่ย มีการซ่อมมานะครับ เนี่ยมีการซ่อมมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ เนี่ย opto หาย เนี่ยแต่มาโผล่ด้านนี้ก็แสดงว่าเปลี่ยนแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ เรื่องบอร์ด24นะ มีปัญหาเรื่องไฟนะครับบอร์ดนี้ โอเคก็ถือว่า ได้ประมาณ 80-90% นะครับสำหรับคลิปที่พาทำความสะอาดนะ ก็ใช้ cotton bud หรือว่าอะไรต่างๆ นานาให้สะอาดไปเป็นจุดเป็นจุดไปเอาเท่าที่เราทำได้นะครับ เพื่อลดโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเกิดการช็อตนะครับ อันนี้ก็ยังไม่สะอาดมากนะครับ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่โดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ หัวใจหลักในการทำความสะอาดก็คือทำให้แห้งนะครับ จะด้วยวิธีอะไรก็ตามนะครับ โอ้รู้สึกว่าบอร์ดนี้จะซีเกินนะนี่ไฟเกินนะครับเนี่ยไฟเกินนะครับแรงดันเกินออกมา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ